รู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกาย รู้ตัวกายล้วนๆ รู้กายล้วนๆตลอดกาลเวลา จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ จงอย่าลืมความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น นั่นคือจุดยืนของการปฏิบัติ คือเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ มีคุณค่ามีความหมาย มีราคาสูง ต่อชีวิตจิตวิญญาณของตน ซึ่งจะนำดวงใจนั้น สู่ภาวะว่างเปล่าและบริสุทธิ์ แห่งตนล้วนๆได้ เมื่อรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายได้ที่ดีแล้ว ก็จงน้อมใจนั้นมาระลึกรู้ ในท่ามกลางร่างกายของเรา เหนือสะดือ2 นิ้วลงไป จนถึงที่สุดลมกระทบในท้อง บริเวณนั้น นึกรู้ให้มันต่อเนื่องไว้ที่นั่น โดยไม่ต้องไปอยากรู้อะไรทั้งนั้น ละวางการอยากรู้สิ่งทั้งปวงออกไปเสีย แม้กระทั่งอยากจะรู้ ในปัญญาอะไรต่างๆนานาก็ตาม และในบางครั้งเรา เจริญปัญญาในขันธ์ทั้งห้า กำหนดรู้สภาวะธรรม เพียงพอทุกครั้งแล้ว มีหนทางหนึ่ง ก็คือการมองตรงไปยัง ธรรมชาติดั้งเดิมแท้ล้วนๆนั้น แบบโดยตรงไปเลย แบบปัญญาวิมุตติ ไปดูแดนเกิดของความคิด ต้นกำเนิดของความคิด ดูเข้าไปแบบตรงๆ นั่นคืออุบายวิธีหนึ่ง เรียกว่าปฏิปทาแบบปัญญาวิมุตติ อีกอุบายวิธีหนึ่ง แบบเจโตวิมุตติ การระลึกรู้ลงมาในท้อง อาศัยสติซึ่งเป็นทางสายเอก นึกรู้อยู่ในท้องเรื่อยไปของเรา นึกรู้ให้มันต่อเนื่องเรื่อยไป นึกรู้อยู่ในท้องให้มันต่อเนื่องเรื่อยไป มีความปะติดปะต่อตลอดต่อเนื่องเรื่อยไปของเรา นึกรู้ระลึกรู้อยู่ที่นั่น เพียวๆได้ก็เอาเพียวๆ เพียวๆไม่ได้ก็ ใช้พุทโธช่วย พุทโธก็เป็นตัวช่วยให้การระลึกรู้ในท้อง มีความต่อเนื่องกันไป ระลึกรู้ในท้องต่อเนื่องเรื่อยไปแล้วจะได้สิ่งใดบ้าง ก็ไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดทั้งหมด ขอให้นึกรู้ระลึกรู้ให้ต่อเนื่องกันไปเถอะ การระลึกรู้นึกรู้อยู่ในท้อง อย่างต่อเนื่องกันไปนั้นเท่านั้น นั่นคือศูนย์กลางของร่างกาย สมัยเรามาเกิด ใหม่ๆเราก็มาเกิดในท้องมารดา ในท่ามกลางร่างกายนั้น ตอนนี้เราก็กลับไประลึกรู้ที่นี่ซะ ระลึกรู้เรื่อยไปอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปอยากรู้สิ่งใดทั้งนั้น นึกรู้ระลึกรู้เรื่อยไปของเรา นึกรู้ระลึกรู้เรื่อยไปของเรา การนึกรู้ระลึกรู้ อยู่ในท้องเรื่อยไปอย่างนั้น อาการนึกรู้ระลึกรู้ตรงนั้นแหละ จะนำไปสู่ภาวะ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตาย ภาวะการระลึกรู้นึกรู้อยู่ในท้อง ปฏิติปต่อต่อเนื่องกันไปเท่านั้น จะนำไปสู่ จิตที่ไม่ปรุงแต่งธรรมที่ไม่ปรุงแต่งได้ในที่สุด เพราะมันปราศจากความคิดปรุงแต่ง เราจะไปสู่สิ่งที่ สิ่งหนึ่งซึ่ง มันตรงกันข้ามกับความคิดปรุงแต่ง ตรงกันข้ามกับรูปร่างกาย คือไม่มีรูปร่างกาย ไม่มีความคิดนึกปรุงแต่ง มันมีแต่ภาวะว่างบริสุทธิ์ สิ่งเดียวรวดนั้นเท่านั้น แล้วส่วนความคิดจะต้องทำอย่างไร ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย วิธีของการเจริญจิต สู่ภาวะว่างเปล่าและบริสุทธิ์ ดังเดิมแท้ล้วนๆของตนนั้น สู่สภาวะไม่มีรูปร่าง ไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆมาตั้งแต่ต้น เดิมทีเราทุกคนก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เดิมที ไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆอยู่แล้ว เดิมทีก็ไม่มีรูปร่างกายอยู่แล้ว ไฉนเลยจะต้องมากังวลใจ กับของเกิดแก่เจ็บตายล่ะ นึกรู้ระลึกรู้ในท้องเรื่อยไปเถิด ความต่อเนื่อง เป็นสิ่งจำเป็น จึงจะสามารถนำดวงใจนั้น คืนสู่ภาวะว่างเปล่า บริสุทธิ์ดั่งเดิมแท้แห่งตนล้วนๆได้ และนั่นก็คือความไม่เกิดไม่ตาย นั่นก็คือความไร้การปรุงแต่ง ไร้การแสวงหาของเรา ไร้การเกิดการดับ และปัญญาพุทธะที่แท้จริงมันก็อยู่ที่นั่น คนที่รู้จักทำได้อย่างนั้น โง่หรือฉลาดล่ะ โง่หรือฉลาด ฉลาดก็มีสองประเภท ฉลาดแล้วว่างไม่ได้ ฉลาดแล้วก็กลับคืนสู่ภาวะ ว่างเปล่าบริสุทธิ์ดั่งเดิมแท้ล้วนๆของตนไม่ได้ แล้วมันจะฉลาดจริงเหรอ ฉลาดอย่างแท้จริง ก็ต้องคืนสู่ภาวะว่างเปล่า บริสุทธิ์ดั่งเดิมแท้ล้วนๆของตนให้ได้ จึงจะเรียกว่าเป็นความฉลาดแท้จริง ฉลาดทางหนึ่ง คือเกิดดับตลอดเวลา สารวนวุ่นวายสับสน อยู่กับขันธ์ทั้งห้านั้น ฉลาดทางหนึ่ง เข้าใจดำรงสติ นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องให้ต่อเนื่อง เรื่อยไป ผลสุดท้ายก็จะนำไปสู่ ภาวะที่ว่างเปล่าและบริสุทธิ์ ดังเดิมแท้ล้วนๆของตนได้ในที่สุด ไปสู่ตรงนั้นได้เท่านั้น เราถึงจะเอาชนะสังขารทั้งปวงได้ เอาชนะความหลง จมไปในสังขาร ความคิดทั้งปวงได้ เอาชนะความหลงจมไปในขันธ์ทั้งห้าทั้งปวงได้ ตั้งใจกำหนดเรื่อยไปให้มีความต่อเนื่องกันไป อยู่อย่างนั้น นึกรู้ระลึกรู้อยู่ที่นั่นนั้นเท่านั้น จงภาคเพียรพยายามของเราเรื่อยไปอยู่อย่างนั้น ท่านหยุดเทศก็อย่าไปหยุดกำหนด ตั้งใจกำหนดเรื่อยไป ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องเรื่อยไปเท่านั้น อย่าไปอยากรู้สิ่งใด อย่าไปอยากรู้ขันธ์ทั้งห้า อย่าไปอยากรู้ทางปัญญาทั้งหมด ตอนนี้เราต้องการกลับคืนสู่บ้านเก่าของเรา ซึ่งบ้านเก่าของเรานั้น ก็คือบ้าน มันว่าง สภาวะว่างดั้งเดิมแท้แห่งตนล้วนๆและสารติสุขที่รุ่งเรืองและเล่นลับ จะกลับคืนมาสู่ใจของเรานั้นได้ นึกรู้ระลึกรู้ในท้องเรื่อยไปเท่านั้น ขอให้มีความต่อเนื่องกันไป อยู่ที่นั่นนั้นเท่านั้น ตั้งใจกำหนดเรื่อยไปของเรา นึกรู้ระลึกรู้ในท้องเรื่อยไปของเรา หากมันระลึกรู้นึกรู้ไม่ได้ดี ไม่ได้ที่ เราก็เริ่มต้นที่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมใหม่ เมื่อรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมได้ที่ดีแล้ว ก็พยายามนึกรู้ระลึกรู้ในท้องเรื่อยไป ที่สุดลมกระทบในท้องเรื่อยไปของเรา ระลึกรู้นึกรู้เรื่อยไปเท่านั้น สู่สภาวะความไม่มีรูปร่างเท่านั้น มันก็จะปราศจากความคิดปรุงแต่งได้ แล้วก็ภาวนากันอยู่ที่นั่น ภาวนาอยู่ที่พุทธะผู้รู้ของเรานั้น ผู้รู้มันจะปรากฏขึ้น เป็นผู้รู้ที่ว่างจากรูปร่างกาย จากความคิดปรุงแต่งต่างๆ และนั่นก็คือที่พึ่งที่แท้จริงในตัวของเรา ค้นหาค้นพบให้เจอ ก็อาศัยสติ ที่นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องอย่างต่อเนื่องกันไปนั่นแหละ เราจะพบเจอได้ในที่สุด และเราจะพบว่า มันไม่มีการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีความคิดปรุงแต่ง แต่มันว่างบริสุทธิ์ได้ ไม่มีการไปและการมาของมัน นึกรู้ระลึกรู้ในท้องเรื่อยไปนั้น ตั้งใจกำหนดให้ดีให้ชัดเจน รู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ต่อเนื่องกันไป เวลาเรานึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องนั้นน่ะ ก็ต้องอาศัยความชำนาญ ความชำนาญมันอยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบันของการนึกรู้ระลึกรู้ให้ต่อเนื่องกันไปนั่นแหละ เราต้องอาศัยความเป็นปัจจุบันเหมือนกัน ถึงจะคืนสู่ภาวะ ว่างเปล่าดังเดิมแท้แห่งตนล้วนๆได้ และเราก็จะได้ปัญญาพุทธะได้ ปัญญาพุทธะ ปัญญาพุทธะที่แท้จริง มันจะว่างจากขันธ์ห้าได้ ว่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆได้ ว่างจากปัญญาในขันธ์ทั้งห้า มันจะตัด ที่มันคืนสู่ภาวะว่างเปล่าบริสุทธิ์ดังเดิมแท้ของตนได้นั่นแหละ เป็นขณะขณะไปเราก็พยายาม ให้มันเข้าถึง ก็คือการนึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องให้ต่อเนื่องกันไปนั่นแหละ นั่นคือเหตุปัจจัย เรียกว่าสติเป็นทางสายเอก จะทำให้ ดวงใจนั้น กลับคืนสู่ภาวะว่างเปล่าบริสุทธิ์ดั่งเดิมแท้ของตนได้ในที่สุด เมื่อนั้นปัญญาพุทธะ หรือความว่างของพุทธะ ความว่าง ของจิตดั้งเดิมแท้แห่งตนนั้น มันก็จะทำให้ ตัดขาดจากขันธ์ทั้งห้า เป็นอัตโนมัติได้ในที่สุด มันจะทำให้ตัดขาดจากขันธ์ทั้งห้าเป็นอัตโนมัติของมันได้ แล้วเราก็ภาวนาอยู่ที่นั่นแหละ ภาวนาอยู่ในสภาวะว่างเปล่าและบริสุทธิ์ เราจะรู้ชัดได้ ถ้าเราต้องการพลังแห่งจิต พลังแห่งความสงบก็ดี พลังแห่งสุญญตาธรรมก็ดี เราก็พยายามนึกรู้ระลึกรู้ในท้องต่อเนื่องกันไปนั่นแหละ มันถอนขึ้นมากระเด็นกระดอยไปที่ไหน เราก็พยายามที่จะระลึกรู้ อยู่ในท้องต่อไปของเรานั่นแหละ สายตาเราจะมองเห็นสิ่งใด ในภายในเราก็นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องของเราเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ สิ่งสำคัญพลังแห่งจิต พลังแห่งความตั้งมั่น เป็นเบื้องต้น สู่ภาวะว่างเปล่าและบริสุทธิ์ แห่งตนล้วนๆความรู้สึกตัวอันเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกาย นี่คือจุดเริ่มต้น รู้ตัวเต็มเปี่ยมได้ที่ดีแล้ว ถ้ามองตรงไปยังแดนเกิดของความคิดได้ก็มองตรงไปที่นั่น หรือเคยเห็นจิตเดิมแท้อยู่แล้วก็มองตรงไปที่นั่น เมื่อมองตรงไปยังจิตเดิมแท้แล้ว มันมีพลังหรือเปล่า ถ้าไม่มีพลังเราก็มานึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องต่อไปนั่นแหละ พลังก็คือ พลังแห่งความว่างเปล่า ของจิตล้วนๆพลังแห่งความว่างเปล่า ของจิตล้วนๆจิตล้วนๆนั้น เมื่อมันว่างได้ เมื่อมันว่างจากขันธ์ห้าว่างจากความคิดทั้งปวงได้ มันจะมีพลังของมัน เรียกว่าพลังแห่งจิตล้วนๆจิตล้วนๆมันว่างจากความคิดทั้งปวงได้ ก็เรียกว่าพลังแห่งความว่างเปล่าของจิตล้วนๆไม่มีการไปและการมา ไม่มีการแสวงหาใดๆทั้งหมด แต่สามารถทำให้แจ้งปรากฏการออกมาได้ ในข้อนี้เราก็ต้องอาศัยสติซึ่งเป็นทางสายเอก นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องเรื่อยไป หากมองตรงไปยังจิตเดิมแท้ล้วนๆแล้ว ไม่สามารถที่จะ มีพลังว่างแห่งจิตล้วนๆปรากฏการได้ ก็จงนึกรู้ระลึกรู้ลงมาในท้องนั้นเท่านั้น ดิ่งรู้ดิ่งรู้อยู่ในท้อง ดิ่งรู้อยู่ในท้องเรื่อยไป ดิ่งรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องเรื่อยไปนั้นเท่านั้น กำหนดแช่ไปเลย เรียกว่าถอนไม่ขึ้น นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องเรื่อยไป หลับตาก็ทำลืมตาก็ทำถ้าหลับตาลงแล้วนึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้อง ตลอดต่อเนื่องไปได้ มันก็จะไม่อยากลืมตา มันก็จะไม่อยากลืมตา เพราะมันไปเห็นตัวใน ตัวในปราศจากลูกตา ปราศจากความคิดปรุงแต่ง ตัวในซึ่งปราศจากรูปร่างกาย มีแต่พุทธะผู้รู้ ที่ว่างจากรูปร่างกายอยู่เท่านั้น แล้วเราก็ภาวนาดูอยู่ที่นั่น มีแต่พุทธะ มีแต่พุทธะ รู้อยู่ล้วนๆภายในตนของตน และว่างบริสุทธิ์ ปราศจาก ขันธ์ทั้งห้า ปราศจากการเกิดการตายของขันธ์ทั้งห้า ปราศจากความลุ่มหลงจมไปในขันธ์ทั้งห้า ปราศจากความเกิดความดับของขันธ์ห้าของปัญญาต่างๆนานา และนั่นก็คือ เราจะได้ปัญญา ปัญญาที่ ก็คือความว่างนั่น ปัญญาก็คือพุทธะที่ว่าง ผู้รู้ที่ว่างนั่นแหละ คือปัญญาที่แท้จริง มันจะแยกตนเองออกไปจากขันธ์ทั้งห้าเป็นอัตโนมัติของมันได้ในที่สุด ผู้รู้ที่ว่างบริสุทธิ์ ปราศจากการเกิดดับของขันธ์ห้า ของปัญญาในขันธ์ทั้งห้านั้นน่ะ นั่นแหละคือปัญญาที่แท้จริง พุทธะที่ว่างบริสุทธิ์ล้วนๆนั้น เป็นแสงสว่างนำทาง คืนสู่ภาวะว่างบริสุทธิ์ 100% และไม่มีการเกิดและดับอีกต่อไป นั่นคือชัยชนะอันเกษมสำราญ ปราศจาก อารมณ์ความคิดปรุงแต่ง ปราศจากที่ตั้ง ไม่มีการไปและการมา เมื่อยังไม่แนบสนิทลึกซึ้งเพียงพอการระลึกรู้นึกรู้อยู่ในท้องนั้น นั่นคือเส้นทางของการก้าวเดินไป เป็นเส้นทางของการก้าวเดินไป คืนสู่ภาวะ ว่างเปล่าดังเดิมแท้ล้วนๆของตน และมันก็จะสำแดงภาวะ ว่างบริสุทธิ์ล้วนๆของมัน ปรากฏชัดออกมาได้ แจ่มแจ้งไปเป็นลำดับ แล้วก็หมดจดถึงที่สุดได้แน่นอน ฉะนั้นขอให้นึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้อง ให้ต่อเนื่องกันไปให้ได้เท่านั้น ซึ่งไม่ได้ยากหรอกไม่ได้ยาก อย่าคิดว่ายาก เวลาลมมันลงไปในท้อง เราก็รู้สึกได้ ก็ขอให้มันรู้สึกในตำแหน่งลมกระทบในท้องต่อเนื่องกันไปเท่านั้น ไม่ต้องไปถอนความรู้สึกขึ้นมา สติก็นึกรู้ระลึกรู้อยู่ที่นั่นเรื่อยไปเท่านั้น นานแสนนานขนาดไหนก็พยายามอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะเห็นผู้รู้ว่าง ชัดเจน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  ชัดเจนเพียงพอแล้วเราก็ สามารถ ภาวนาอยู่กับพุทธะ ผู้รู้ว่างตรงนั้นได้ ก็ภาวนาอยู่ตรงนั้นต่อไป นึกรู้ระลึกรู้ในท้องนั่นแหละ มันก็จะลื่นไหลไปสู่ พุทธะผู้รู้ว่างล้วนๆได้ ซึ่งปราศจากรูปร่างกายและความคิด ไม่ต้องไปเกิดไปดับ ไม่ต้องไปตามละขันธ์ทั้งห้า ไม่ต้องไปตามละความคิดละอารมณ์ แต่ไปสู่ภาวะ ว่างจากความคิดว่างจากอารมณ์ไปเลย เรียกว่าเจริญจิต ไปสู่ภาวะ ไปสู่ธรรมสภาวะ ว่างจากขันธ์ห้าว่างจากอารมณ์กันไปเลยว่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆกันไปเลย เรียกว่าเจริญจิต ไปสู่ภาวะเช่นนั้นไปเลย ไม่ต้องมาคอยตัดขันธ์ห้า ตัดความคิดปรุงแต่งต่างๆไม่ต้องมาคอยตัดอารมณ์ เจริญจิต สู่ภาวะว่างเปล่าดังเดิมแท้แห่งตนล้วนๆได้เท่านั้น แล้วที่นั่นมันไม่มีอารมณ์ ไม่มีความคิดปรุงแต่ง ไม่มีขันธ์ทั้งห้าใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น จงเข้าไปสู่สิ่งนั้น ด้วยความเพียรพยายามของเรา เมื่อสู่สิ่งนั้นได้ เข้าใจตัวเราลึกซึ้งได้ เข้าใจตัวเราลึกซึ้งได้เท่านั้นเราก็เข้าใจคนอื่นได้ เราก็จะประกอบด้วยความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาเกิดขึ้นได้ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น อัตโนมัติเกิดขึ้น เพราะรู้ว่าจิตคนอื่นเขาส่งออกนอก เราก็สงสารเขา แต่จิตใจเรามันส่งเข้าในจนกระทั่งว่า ไปถึงธรรมที่ไม่ปรุงแต่งได้ จิตใจมันเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่งได้แล้ว มันเป็นธรรมอันว่างอันบริสุทธิ์ล้วนๆของมันได้แล้วเช่นนั้น มันไม่ใช่จิตใจที่ส่งออกนอก แต่มันสามารถตัดขาดจากจิตที่ปรุงแต่งทั้งหมดได้ เมื่อเป็นดังนั้น เราก็จะสงสารจิตใจของคนที่ชอบส่งออกนอก ไม่ยอมส่งเข้าในมันก็ไม่เป็นธรรม ส่งเข้าในซะก่อน มันถึงจะไปเจอตัวว่างตัวอิสระตัวไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายนั้นได้ เมื่อนั้นเราจะเห็นเลยว่า จิตใจที่ส่งออกนอก ส่งออกนอกไปตามอารมณ์ไปตามความเกิดดับของขันธ์ห้านั้นน่ะ เป็นจิตใจที่เสียหายทั้งนั้น สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม จิตใจที่ส่งไปตามอารมณ์ความคิดล้วนแล้วแต่เสียหายทั้งนั้น แต่จิตใจที่เข้าในได้ เข้าใน เข้ามานึกรู้ระลึกรู้อยู่ในท้องได้ เข้ามาระลึกรู้นึกรู้ อยู่ที่สุดลมกระทบในท้องได้เช่นนั้น จะนำไปสู่ความไม่เกิดไม่ดับ หรือทำให้เข้าถึง ธรรมะสภาวะ ที่ไม่เกิดไม่ตายนั้นได้ เรียกว่าเข้าสู่สภาวะอมตะธาตุอมตะธรรมได้ จงจำมั่นไว้ หลับตาทำ ถ้ามันลึกซึ้ง ถึงความไม่มีรูปร่างได้ ถึงความไม่มีความเกิดความดับ นั้นได้ ความเกิดความดับมันก็อยู่ที่ขันธ์ทั้งห้า ความเกิดแก่เจ็บตายมันก็อยู่ที่ขันธ์ทั้งห้า ระลึกรู้นึกรู้อยู่ในท้องนั้น มันจะนำไปสู่ความไม่เกิดไม่ดับ แห่งสภาวะ ดั้งเดิมแท้ล้วนๆแห่งตนได้ในที่สุด และเราจะรู้ว่า มันอยู่เหนือการเกิดการตาย อยู่เหนือการเกิดการดับ ของห้าขันธ์นี้ได้ มันปราศจากสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ปราศจากสมมุติบัญญัติทั้งปวงได้ ปราศจากสมมุติมันก็เป็นวิมุตติ คือมันว่างบริสุทธิ์ล้วนๆของมัน ไม่เกิดไม่ดับมันจะรู้ชัดของมันได้ในที่สุด นั่นคือของขวัญอันล้ำค่าที่เรา มอบให้กับตัวของเราเอง ก็ด้วยความเพียรพยายามบากบั่น นึกรู้และลึกรู้อยู่ในท้องเรื่อยไปของเรานั่นแหละ น้อมระลึกแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ตั้งใจน้อมระลึกแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลของเรา ตั้งใจ เสร็จแล้วก็กราบพระแยกย้ายกันไป ทำกิจวัตรก็ประจำตำแหน่ง รักษาความรู้สึกตัวอันเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายต่อไปด้วย มีโอกาสว่างเว้นแล้วก็ ถ้าดูใจว่างจิตว่างจากความคิดได้ก็ จงดูใจว่างจิตว่างนั้นต่อไป หากดูไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ให้รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกาย หากดูจิตว่างใจว่างไม่ได้ อย่างน้อยก็ให้รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายไว้เป็นหลักให้ได้ก็แล้วกัน แล้วเมื่อมีโอกาส จึงค่อยนึกรู้ระลึกรู้ลงไปในท้อง ไปเป็นระยะระยะไป ศึกษาปฏิบัติของเราไปเช่นนั้น นั่นคือหนทางตรงไปสู่ความไม่เกิดไม่ดับ แห่งจิตล้วนๆของเราได้ เพราะเดิมทีเราไม่มีความเกิดไม่มีความดับอยู่แล้ว ไม่มีความเกิดความตายอยู่แล้ว เดิมทีเราไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งฝันทั้งปวงอยู่แล้ว ฉะไหนเลยเราจะต้อง มาเที่ยวดูความเกิดความตายอะไรล่ะ เราก็ไปสู่ความไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ดับซะ มันก็จะจบได้ ให้รู้เรื่อง กราบพระแยกย้ายกันไป ทำกิจวัตร รักษาสติสัมปชัญญะต่อไป เรียกว่ารักษาสมบัติธรรมะของเราต่อไปนั่น ให้มันรู้เรื่องกัน